เหมือนว่า Doyser จะเล่นเผ่าเดียวกับเรานะครับ แต่ไม่ต้องห่วงว่า
แต่ไม่ต้องห่วงว่ากูเก่งกว่า
อ้าวขึ้นเลยว่ะ
อะไรกายหงิดอะไรอะไร
มามึงอย่าเพิ่งชนะใจ
ใจ เฮ้ย เฮ้ย
สงสัยโค้ชจะโดนตบไปก่อน เฮ้ยเปต้ากูเวฟออกทางขวาได้วะเนี่ย
ท้ากิจงานไม่ใช่กับดอยเซอร์
ชิบหายแล้วกิดไง มาแล้ววอลขาดจนแบกวอลขาด
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้อยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับนี้อยู่กับโหมดใหม่อย่าง CaranoChess นะดอยจะมาแนะนำ comp สุดโหดนะที่ทำให้เพื่อนได้ที่ 1 หรือได้แชมป์กันนั่นเองนะฮะ comp นี้ก็คือ comp Beastmen นะครับ comp นี้เพิ่งมาแรงใต้แบบเป็นกระแสใต้น้ำเลยแบบ comp ดวงตาเพิ่งขี้โกงไปจริงๆ comp นี้เก่งกว่านะถ้าเราเล่นถึง late game แล้ว comp Beastmen คือเก่งกว่ามากนะครับอ่ะมาดูดีกว่าว่า comp นี้มันทำงานยังไงนะครับหลักการง่ายๆของ comp นี้นะครับเมื่อ Beastmen ในทีมเราตายนะครับเพื่อนๆจะเก่งขึ้นนะดอยสรุปง่ายๆแค่นี้แล้วกันเก่งขึ้นยังไงบ้างตีแรงขึ้นนะครับเลือดมากขึ้นตีเร็วมากขึ้นแล้วก็ skill แรงขึ้นอะไรก็ว่าไปนะคือมันทำให้ตัวที่ยังเหลือรอดอยู่ทีหลังเนี่ยเก่งขึ้นนะครับหลักการ comp นี้ก็คือเราส่งตัวที่เราคิดว่าไม่ค่อยเก่งหรือไม่ค่อยได้ใส่ของออกไปตายก่อนอย่างเช่นส่งคิวก็อตไปตายส่งเฟนิกไปตายส่งตัวต่างๆไปตายใน comp Beastmen เพื่อนๆที่อยู่ใน comp เราที่ยังไม่ตายในกระดานเนี่ยก็จะเก่งขึ้นมากนะครับประมาณนี้หลักการของ comp นี้เนาะซึ่ง comp นี้โดย 6 ตัวที่เราเห็นมาเนี่ยมันจะมีตัวที่เก่งที่สุดอยู่ตัวเดียวนะที่ดอยเห็นนะก็คือตัวของเปน่านะครับเปน่าสามารถใส่ไอเทมเวทได้ไอเทมที่เปน่าควรจะมีนะคือไอเทมหนังสือตัดเลือดนะครับถ้ามีไอเทมชิ้นนี้เปน่าจะโหดมากนะครับก็มันทำให้เรามีตัดเลือดมี damage จริงนะฟาร์มได้ damage ดีนะครับนอกนั้นก็เป็นไอเทมเวททั่วไปไอเทมเพิ่ม energy ทั่วไปนะของเปน่าเนาะส่วนตัวที่รองลงมาที่จะพอแบกได้ก็จะมีตัวเฟนิกซ์เนี้ยใส่เหมือนกันใส่ตัดเลือดตัดเวทอะไรอย่างงี้ได้เหมือนกันนะครับนอกนั้นเก่งที่สุดก็น่าจะเป็นแค่เคสแล้ว ส่วนคิวก็อต คิกซิกแล้วก็เบลดัมเนี่ยเอามาแค่ให้ครบ comp เฉยๆไม่ต้องเป็นต้องทำ3ดาวก็ได้นะไม่ค่อยจะเป็น comp นี้จำเป็นจริงๆก็แค่3ดาวของเปน่านะครับโอเคมาดูหลักการการเล่น comp นี้ดีกว่าว่าเราควรเล่นกับ comp อะไรวันนี้จะดอยจะมานำเสนอในการเล่น Beastmen คู่กับตัวของ Berserk กันนะครับ Berserk เนี่ยมันจะมีอยู่5ตัวนะครับแต่ตัวที่เราจะเลือกเนี่ยมันจะมีอยู่4ตัวนะตัวแรกที่เราจะเลือกคือตัวของเอมิลี่3ดาวนะครับหลักการในการเล่น comp ของดอยวันนี้คือการทำเอมิลี่3ดาวเปน่า3ดาวครับเราค่อยอัพเวลเนาะคือหลักการง่ายๆคือสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เอมิลี่3ดาวหรือเปน่า3ดาวก่อนนะครับแล้วค่อยอัพเวลต่อเนาะคือหลักการของช่วง Beastmen ช่วงแรกๆเนี่ยเราจะสุ่มจนกว่าจะได้เปน่า3ดาวก่อนนะครับสุ่มไปเรื่อยนะสุ่มไปเรื่อยพอได้เปน่า3ดาวปุ๊บค่อยอัพเวลไปเวลเยอะๆเก็บตังค์อัพเวลไปเรื่อยแล้วพอสะสมครบเนี่ยสะสมได้ Beastmen ครบเนี่ยก็ตามหาตัวแบกตัวอื่นนะครับซึ่ง comp ที่เราจะเล่นวันนี้ก็คือ comp ตัวของ Berserk นะครับก็คือจะใช้เอมิลี่เป็นหลัก3ดาวไว้ก่อนเนาะเอมิลี่กับเปน่า3ดาวเอมิลี่เนี่ยมันจะ combo คู่กับคิวกอได้อยู่แล้วที่มันเป็น Beastmen ด้วยกันนะเพราะงั้นก็จะไม่ใช่ปัญหามากในการเล่น combo Berserk ช่วงต้นเกมนะครับแต่พอช่วงเวล8เวล9ขึ้นไปพอเราได้ Beastmen ครบ6ตัวใช่ไหมเราต้องการทำให้ เอมิลี่เราติด Berserk 100%นะครับ Berserk เนี่ยคือเวลาตีมันจะกระจายนะครับแต่ว่าเราเวลาเรามี Berserk แค่2ตัวมันจะสุ่ม1ตัวตีกระจาย แต่ถ้าเรามี Berserk ครบ4ตัวมันจะตีกระจายครบทุกตัวนะครับซึ่งตัวของ วอลขาดก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะมาแบกช่วงท้ายเกมได้เหมือนกันนะเพราะงั้น comp เราหลักๆนะครับตอนต้นเกมมันจะมี7ตัวนะครับ7ตัวก็คือมี Beastman 6ตัวใช่ไหมแล้วก็คู่เอมิลี่อีก1ตัวเป็น7ตัวนะ comp เวล7ก็จะมีแค่นี้นะครับก็พอหลัง late game ไปปุ๊บเวล9เราต้องการตัวของโอเมนกับตัวของวอลคาร์ดเพิ่มมันก็จะกลายเป็น6 Beastman นะแล้วก็4 Berserk นะนี่คือ comp ที่ดอยจะเล่นนะหลักการก็อย่างที่ดอยบอกนะครับต้องการเปน่า3ดาวนะครับเอมิลี่3ดาวเนาะในส่วน Berserk นะส่วนไอเทมของเอมิลี่นะที่ต้องการนะคือไอเทมกันเวทเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไกอาทอยนะครับแล้วก็ของพวกรีมานาอะไรพวกบวกเลือดนะครับเน้นอึดไว้ก่อนนะครับคืออะไรก็ได้ที่ทำให้เอมิลี่ตายช้าๆนะเอมิลี่มันจะอึดมากๆเวลามันอยู่ถึง late game นะครับมันแบบไม่ตายกัน damage ได้เยอะนะอ่ะอันนี้คือ comp หลักๆที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับก็ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับ comp 6 Beastman แล้วก็4 Berserk นะครับไปรับชมกันเลยดีกว่านะตอนนี้ดอยมาเล่นกับของเพื่อนให้ดูด้วยนะครับแล้ว
ถ้าตอนนี้นายแพ้ล่ะ
ถ้ามึงไม่ได้ beast อะกูแย่งหมดทำไง
ฮะถ้าเกิดกูแพ้ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็อยู่ในช่อง Doyser ไง
<laughs> เอาเลย
แล้วก็ตบเพื่อนๆไปด้ว่ย
มึงเป็นแค Chess Spirit กลมๆ
ต้นเกมเผ่าบีทสำคัญที่ตัวแบกนะฮะไง
และเช
ตอนไหนล่ะครับพี่กาย
มีการสอน
<laughs> เราจะเอาอาดูอินมาแบกก่อนนะครับ เอมิลี่ด้วยเผื่อไว้เผื่อได้2ดาว
คิกซี่นี่ใช้ได้หรือเปล่าหรือกาก
กลางๆว่ะ ไม่เก่งไม่แย่
ไม่โอเคอ่ะเพื่อนต้องมีบูมติ๊กกับคิกซี่ไม่ค่อยโอเคอะไรอีกนิดดีกว่าถ้าจะเปรียบเทียบกันในสาย mage ราคาถูกกว่าเก่งกว่า <laughs> ตลกไปเกมเนี้ยตัวราคาถูกกว่าแต่เก่งกว่าได้
ใช่1ดาวคือ the best อดูอินก็ไม่ใช่เผ่าบีทที่จะเล่นนะครับ แต่ว่าเราเอามาแบกเฉยๆนะ ตัวมันเก่ง
จริงเหรอครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ
บอกเลยแซวยับเชื่อกู
การสอนเล่นไปแล้วก็มีเพื่อนอยู่ในคอไป ไปเตะ
อ้าวกายอัดคลิปนี้งั้นเดี๋ยวกูปิดไมค์ไปเล่าก่อนแล้วกัน
กูเจอใครเนี่ยกิดงายอะไรเนี่ยสองดาวเต็มไปหมดเลย
โอ้ กูโดนตบ
กิดงายโกง
พอดีบ้านชื่อสองดาวนะครับ
สู้เขาอะ
บ้านชื่อสองดาวไอ้เหี้ยตัวโตมาเชียว
สู้
แต่ wave แรกต้องเหลือเงิน5 บาทปะไม่ใช่ 5 บาทแล้วเคลียร์
จะเหลือเงิน5 บาททำไม
wave แรกเสร็จมันจะเงินมันจะ10พอดีไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ไม่ได้จำเป็นค่อยขายทิ้งก็ได้
ใช่ใช่มาอ้าว ฮายาเตะเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับเผ่าบีทนะครับ
โอ้
เพราะว่ามันเป็นตัวแบกค่อนข้างเก่ง
คุณหน้าแตก
ลาก่อนไม้
ไก เอ้ยโดนไปโดนไป
ไอตูเลน
โดนไปครับโดนไปครับ
กูยืนที่โหลแล้ว
As swift as the wind, as As the forest.
สวัสดี Doyser
มึงเอาไปก่อนไป <laughs> กูไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ ให้เตะ นี่ตลกใช่ไหม
คิวเลนฮายาเตะเอมิลี่เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเป็นตัว1 บาทที่เก่งมาก
เอาเยอะแล้วว่ะตอนนี้เอาเยอะแล้วว่ะ
Doyser นี่ก็ยังเป็นมั่นใจในสัตว์ป่า รักธรรมชาติของเขา
เฮ้ยเราจะมาแย่งกายหงิดเองกายหงิดจะได้มีตัวไม่ครบ
เราต่อให้นายแย่งเราเลยตอนนี้ก็จะมาเล่น Beast กับ fighter นะฮะ จริงๆ Beast เล่นกับเอลก็เก่งนะแต่ว่า พอดีได้มาหลอดมาเลยอยากเล่น มาหลอด
ช้างนี่โหดประวากาศ
ไม่ ฮายาเตะเป็นตัวที่ใส่สมุดเขียวแล้วคุ้มมาก
ต้นเกมอะนะ
โอ้สองดาวสี่ตัว
ไหนดูความคุ้มสิ ไหนดูความคุ้มสิกายหงิด
ไหนดูดิ
มันใช้พลังสองดาวของ
ไหน
เช็ดเคโอ้รี
ผม
ไหน
ไวว่ะรีไวดีว่ะชอบ
ไหนกายหงิด ไหนวะ
ล้อเลียนกูเหรอไหม
เอาเหี้ยกูแพ้วะเนี่ย เฮ้ยใจเย็น
ไงสองเอาเหี้ยฮายาเตะไปเลยตรงนั้น
เอายังไงกายหงิด
โอ้ no
กายหงิดไหนความโกรกโอ้โห
โอ้ no
มือยังไม่ถึงครับกายหงิดมือยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
เป็นการสอนเล่นที่เถื่อนที่สุดและไอ้สัตว์
มือไม่ถึง
เหี้ยปั่นบาด
How may I help you?
แล้วค่อยขิงทีหลังตอนโหดแล้ว ปล่อยคนเขาขี้ขิงไปก่อน
คนคนนั้นก็คือ
มึงไง
ไม่ได้ขิงอะไรเลย
เอาละใครวะเนี่ย
ว่าไงเดี๋ยวร้านโฮ
ใครเวล6อันนี้
ปลาได้รัวๆครับ
ป่าไวมากเลยว่ะ สายกั๊กเนี่ย
สาย
ผมจะดองหา1 บาทก่อน
แล้วแต่นาย
ไม่ทำให้เตะหรอกให้เตะตัวอ่อน
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
แต่กูใช้มันไปก่อนมันเก่งต้นเกม มันแรงไปเว้ยจริงๆ
เออ
skill เดียวมันหนึ่ง delete ได้ตัวหนึ่งอะ
ปับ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 
ไอ้มาร์กยาฆ่ากู
18,000 นะครับ
กา
damage ฮายาเตะ
เอือ
กูไม่ได้ทำ
โอ้แพ้โอ้โห
กาละทำ
กาละทำเฉย
รอบนี้น่าจะตบ Doyser ได้นะครับ มาหลอดเราช็อก
น่าจะไม่ไหว
ตุ้ม ฮายาเตะก็ตีฟรี
ไมตี้กิดโหดจังวะ ไม่มีคิวเลน3
ตับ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  มาก่อนดอยเซอร์
โหดเกิน
ขอเลือดนายนะ
โดนเลยครับ
เพื่อไม่เป็นไรนิดนึง
ร้อย
เฮ้ยเหี้ยโดนสำนึกผิด
ไอ้เหี้ยกูชอบตีนั้นมากเลยตีสำนึกผิด
อึบอึบคือเราต้องพยายามรีบเวล9นะฮะเพื่อที่จะได้จัดคอมโบโหดๆ
ว้าวจริงเหรอครับ
สวย
คืนใต้น้ำ
คืนใต้น้ำ
อาบูเคนมาแล้ววะ พอมา
ลงบีทเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะฮะ จะได้เป็นคอมโบ4บีท
แล้วก็จะกลายเป็นบีทเอ็กเซล
สวย
<laughs>
มาแล้ว
ทำไมเกมนี้ยังไม่เจอไอ้กายเลยวะ
ไม่ไฮยาเตะกูชอบปาดาวกระจายไปคนละทิศเวลาเจอไม้วะ
เฮ้ยอ้างว่าว
เอ้ยไม่ดีวันก่อนกูเล่นกับพี่ช็อปแม่งปลาผิดทาง
<laughs>
เฮ้ยแล้วทำไมมาหลอกมืออื่นจังอะ
เอ้ย อึดไม่พอมันช็อกรัวๆได้เพื่อน
เฮ้ย โอ้โหของ3ชิ้นมาหลอกโคตรเกรียนเลย
ใส่เยอะๆเดี๋ยวก็โดนตบ
การที่เราเลเวลสูงก็จะส่งผลให้เราเจอตัวหลายบาทได้ง่ายขึ้นแล้วก็วางตัวได้มากขึ้นจะได้วางคอมโบได้เต็มที่
โอ้
อันนี้กิดง่าย
นี่มันต้องทำให้รู้เลยนะครับเนี่ย
กิดง่ายโดนแน่กิดง่าย
โอ้ยกูอยากเจอไอ้กิจจังเลยล้อเลียนกูอยู่ได้
ไหวเหรอ
เออเฮ้ยที่หนึ่งว่ะที่หนึ่งแล้ว
ทำไมมันแรงจังวะกิดง่าย
กูจะลากมึงลงมาเพื่อน
เจออีเก้งนี่อีกแล้วเหรอตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วเนอะ กูเบื่อมึงแล้วเนอะไอพี่ช็อป
นี่มัน กิดง่ายนี่มันเจอเก้งสามดาวกูเลยทุกตาเนี่ย
เก้ง3ดาวเหมือนว่า Doyser จะเล่นเผ่าเดียวกับเรานะครับแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่า
แต่ไม่ต้องห่วงว่ากูเก่งกว่า
อ้าวขึ้นเลยว่ะ เดี๋ยวก็รู้มึงเห็นชื่อกูใช่ไหมดอยสอนเล่นไปด้วยแล้วก็ตบเพื่อนไปด้วยเนี่ย
เอ้า ได้ไกกูง้างมือรอละนี่ไงมาดิ
สองตัวสองตัว
มาดิ
แล้วไง
มา
แล้วไง
นะ
ไอ้เหี้ยมาหลอก
ให้เต้มึงปาอะไรอะ
คืออะไรวะเนี่ย
มันมาหลอก
แต่ไหวอยู่แต่ไหวอยู่ช็อกอีกทีมาก่อน
ไม่มาหลอกไหมนะ
อะไรกายหงิดอะไรอะไร
มาหลอกมันโกง
พูดใหม่กายหงิด
ทำไมไฮยาเตะกูปาดกระจายอย่างนั้นวะดอย
มาหลอก
มึงไม่รู้แต่มึงโดนกูโจกอะ
กูว่ากูโดนบังแล้วแหละเพื่อน
นี่ไงก็บอกแล้วมึงขิงเยอะไงโดนไปดิ
เนี่ย นี่ไง พอจะเพราะไม่พอจะแพ้ก็โทษบั๊กเราไงดูดิ
เออ
ไม่จริงมึงถามดอยดิแม่งปาไปคนละทางกูงงไอ้ไฮยาเตะเดี๋ยวกูขายทิ้งแม่งไม่ได้นะตัว
<laughs>
กูบอกแล้วตัวมันอ่อนไม่เชื่อกู
เล่นเกม
เฮ้ย อันดับหนึ่งเหรอวะเนี่ยพี่มาร์ค
หา 3ดาวไม่เจอเลยวะ
เอาไปช็อกช็อกช็อกสนั่นโลก
เราโหดนะ
เรียบร้อยกูส่งคนไปแล้ว
เรียบร้อย
อ๋อเบลดัมเราจะไม่ซื้อนะครับเราจะปล่อยมันเป็นแค่ดาวเดียวนะ
นี่ไงนายดูถูกพลังเบลดัมไง
ตีมาเราอะ
หน้าที่ของเบลดัมสำหรับผมนะก็คือ
ท่านหนึ่ง
เอามันไปลงให้มันตายไวๆเพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์ของเผ่าบิ๊กแมนเพื่อให้เพื่อนเรา
สี่ 27
นี่ไงนายดูถูกเบลดัมอีกแล้วไม่ดีนะ
เก่งขึ้น คุณดูไม่ผิด
เดี๋ยว
แต่ถ้าเกิดใครที่อยากเล่นเบลดัมจริงๆก็ตอนที่อยู่ wave 25 30อย่าลืมเอาเบลดัมเก็บนะครับไม่งั้นมันจะหุบ มอนแล้วก็เราจะตีมอนตายไม่ทัน
เจ็ดเกมนี่กี่นาทีอะครับพี่
ประมาณ wave ที่25หรือว่าตอนที่เราเวล9แล้วครับผมมาถึงมันก็จะ
กูเจอคน
ตูม
อ้าวโดนขัด
เนี่ยกูเจอคนที่พูดเยอะๆว่ะไอ้
มาขัดมาหลอดกู
กิจทำไงดีวะกับไอ้คนเนี้ย
สั่งสอนมันดิเออ
จัดมาหน่อยวะ ใช่ปะดูดิ ใส่มาหน่อยวะดูดิ
<laughs>
เกมนี้กูยังไม่เจอไอ้กายนะจริงๆแต่กูตบพี่มาร์คได้ให้พี่มาร์คตบไอ้กายได้กูก็ค่อนข้างมั่นใจว่าโดนอะ
อย่าเพิ่งชะล่าใจ มาอย่าเพิ่งชะล่าใจ
อะไรอย่าเพิ่งชะล่าใจ
มามึงอย่าเพิ่งชะล่าใจ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเราเยอะว่ะ
เอาเรื่องว่ะ
อะไรของมึงวะเนี่ยพี่มาร์ค
เอา
มันมีฮายาเตะ
ไม่ตามแผนเลยวะ
มันมีฮายาเตะเมื่อกี้ฮายาเตะมันโหด
ดับเบล8ตึง กินยาแล้วเจอกันแล้วอุ้ยคิวเลน 3 ดาว
โอ้กูเพิ่งสลับตัวไอ้บ้าเอ้ยทันไหมเนี่ย
อุ้ยมันมาล้วงคิวเลนมันมาล้วงฮายาเตะกู
สงสัยโค้ชจะโดนตบไปก่อนเฮ้ยเฮียเปต้ากูเวฟออกทางขวาได้ไงวะเนี่ย
เออ เออ
อะไรนะ
เออ
เฮ้ยเฮียหาเกิน
อะไรนะ
เอา
เอาไม่ใช่กูเจอพี่ไม้มันนี่หว่าไม่เจอไอ้กาย
เอากูเจอ
ไม่ใช่
โดนกินตบยับโดน
ใครวะ เอากูเจอสำรองกิจงายอ้ว
ตบเจอสำรองว่ะ
อ๋อ
สำรองกิจงายตบกรู
กิดโหดเกิน
ฟังกูนะกายกูจะเอาคอมที่มึงสอนคนอื่นลงใน YouTube มาตบมึง
ไม่เป็นไรกายกูสานต่อเจตนาเรามึงเองแต่ว่าเดี๋ยวจะด้วยคลิปนี้ของกู
เฮ้ย มึงก็ไม่ได้สอนอะไรบ้างเลยเพราะกูสอน
ใช่เขามึงสอนหมดแล้วกูก็นั่งไป
ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วเอมิลี่ของเจกู
เจอแล้วเนี่ย
ต้องงับยากิจงานกัน
กายหงิด
ไม้3ดาว2ตัวแต่เปอร์เซ็นต์จะสู้ไหวเนี่ยมีสูงนะเพราะว่าคอมเราโหด
เอมิลี่ตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วนะ
โอ้อะไรเนี่ยไกล
หูแม็กถึงมาก
โอ้เชี่ยมึงจะ18ไม่ได้นะเปน่า
ไม่มีสิทธิ์
สวยสวย
เป็นเด็กโคตรโหดเลยว่ะ
แล้วรอบนี้มึงโดนไอ้เปน่า
ไหว
ชิบหายแล้วกูต้องจัดการกับกิจงานกันวะกิจงาน
เป็นเด็กโดนโหดขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใช่เพื่อนมันโหดมาก
มันลวงหลังยับเลยวะตีเราก็ไม่ค่อยชอบไอ้พวกฟอร์เรนแม่งตีเข้าเลือดไอ้เหี้ยอึดแล้วไงต่อออกแล้ววะ ตีแม่ง เตะแม่งตกงานก่อนแล้วล่ะ
เคสจะโกงขึ้นมาทันที
มาละกายหงิดมามึงยังไง
ดูใครไม่ได้เลยครับ
ว่าไง เป่าบีท
เฮ้ย
ว่าไง
ด้วย
ชิบหายแล้วค่ะโอ้
ดอย
ยังไงยังไง
โหมีลิเลียน่าโปรวกลงตัวด้วย
โอ้ไอ้มาร์ค
เมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะดอย
ไม่รู้มึงก็รอฟังให้จบก่อนก็บอกว่ารอฟังให้จบก่อนกายหงิด
มาร์คโหดเกินเลย
โดนสำรองพี่มาร์คตบว่ะ
เอมิลี่มึงโหดเกินไปเอมิลี่มึงโหดเกินไป
โปรวกดีชิบหาย
ลงไป40ลงไป40
มึงฟังกูนะเพื่อนเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
พูดได้ก็พูดไป
<laughs> แม่งเล่นเผ่าเดียวกับกูตัดตัวกันในเวย
เอา
อ้าวไหนบอกไม่เป็นไร
นายบอกเองอะว่าเล่นได้
ตัดตัวที่ของว่ะแม่งแห้งเลย
ชีวิตแม่งเศร้าไปไหน
เว็บหน้าเราจะขายไฮยาเตะแล้วนะครับเพราะเราเวล9แล้ว เราจะถึงเวลาของ
จะได้ครบ 3อ่ะ
หายทำไมอะกายหงีดตัวออกจากเกง
เผ่า 3 demon กับ6 beast เดี๋ยวก็รู้เพื่อน
มึงอะ
ก่อนเว็บหน้ามึงโดนกูตบก่อนแล้วกัน
มึงจะเล่นถึงตรงนั้นแม่กายหงิด
ถึงเว็บหน้าก็ถึงแล้ว
เนี่ย
ก็ก่อนเว็บ
เด็ก
โดนซ้ำ
หน้าก็โดนกูตบกูไปก่อน
มันจะเล่น เด็กมันจะเล่นกูเนี่ยไอ้เหี้ย
มันมาแก้แค้นกูแล้ว
แต่แล้วเพื่อน
อ๋อ
จะทำ
โอ้เอมิลี่ Doyser ไอ้สัตว์
สวยสวยเอมิลี่ดอยโหดจริง
เข้มเกินไปแล้วไอ้เหี้ย
เยี่ยดีนะยังรอดว่ะ
โอ้มันเตะขีดบูใจครับเลย
เยี่ยมันเอมิลี่3 ดาว
30,000ตัวเดียวโอ้ my god
ถึงเวลาของเราแล้วเวลาขายไฮยาเตะนะครับบ๊ายบาย
ได้แล้ว
ยังไงดีกายเงียดโหดไหม
เปลี่ยนแค่ทันแล้ววะผมเปลี่ยนแค่ไม่ทันโนไม่
เฮ้ยชิบหายแล้ว
จิ้ม
เบ
อาจจะ
ไม่ติด
ต้าโดน
ส่งพี่ไม้ไปนอนหรือเปล่านะเนี่ย
เฮ้ยกิด
เฮ้ยมันยังรอดอยู่
เฮ้ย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 กิดยังไงเนี่ยกิด
ดอย
ไม่รู้กู
ยังไง
โอ้โห
ไม่รู้
ดอย
โอ้โหสู้ไม่ได้เฉย
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะยังได้อยู่ว่ะ ยัง
พวก
แย่
เหนียวอยู่ยังเหนียว
กูชนะว่ะกาย
แล้ว
อยู่
เปหน้ากูยังเลือดเต็มอยู่เลย
เอื้อ
เกือบแพ้ดอย
กูเปลี่ยนไอเทมไม่ทันเท่านั้นแหละเพื่อน
เขาเพิ่มเก้ากันหมดแล้ววะพี่ไม้ใช่เราต้อง
ตอนการให้สมาธินะครับสอนไปด้วยตบเพื่อนไปด้วยแล้วตอนนี้ก็มีโอกาสจะโดนตบสูงแต่บอกเลยว่ายากถ้าคลิปนี้ไปอยู่ในช่องมึงเล่นซ้ำตรงเนี้ยดอยค่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันเล่นตัวเองรอด้วยไอ้เหี้ยจี้กว่าเดิมอีกกายหงิด
มาเลย
กิดไงยังไงดีอะกิดไง
โอ้จีจีแล้วเจอมา
เฮ้ยกูเบื่อเอมิลี่ตี้นี้จริงๆเลย
เจอตี้สำรองของไม้
โอ้โหโคตรแรงเลยว่ะมาร์ค
ไอ้เหี้ยอยู่
แล้วเปต้ากูชาร์จตัวเดียวไอ้
นั่น มันสายเวทนี่นะสายเวท
อะไรเนี่ย เปต้ากูชาร์จตัวเดียวอะไรเนี่ย
เอมิลี่ชอบสายเวท
ก็เปต้าโง่ทำไมไม่วาร์ปดีๆวะ
มีสมุดเขียว เหมือนจะไม่มี damage เอ้ากูตาย
เย่
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยอย่างจี้ กายหงิด
อะไรอ่ะ
โค้ดกูไปแล้ว
ไอสัตว์เอ้ยสอนเล่นไปแล้วก็เล่นไปแม่งเหี้ยคนแบ่งประสาท
กี้โอ้อีกนิดกู3 ดาวแล้ว แห้งว่ะ
โอ้โหไม่โดนมาหลอกด้วย
โอเค จะสานต่อไอ้นี่เองคอมมึงเอง
มาหลอกขอโดนอีกทีนึงมาหลอก
มึงน่าจะสานต่อได้แล้วแหละเพราะว่า
มาหลอกโดดโดด
เอาบีทกูไปหา
แป๊บนึงนะไอ้เหี้ย
มาหลอกทีเดียวมาหลอกโดดกิด
โอ้โห
ว่ายังไงเอามาร์คเจอเอมิลี่กู
โอ้โห โอ้โห
ยังเหนียว
ได้อยู่อันนี้ยังมี
เหนียวว่ากิดว่าไง ยังเหนียวยังเหนียวยังเหนียว
สงสัยศพต่อไปจะเป็นกู
ยังเหนียวอยู่เฮ้ยเจอมังกรกูไหวปะเนี่ย
กูจะไม่ก๊อปสายมึงกูจะเล่น4 Berserk
How may I help you?
ไฟมึงออกครับพี่นี่
ศพต่อไปต้องเป็นกูแน่ๆเลย
ใจเย็นอันนี้พลาดไปแล้วเนี่ย พลาดทีละจีจีละ
ไม่ทันแล้วนายคนอยากเล่นอ่ะตายไปหมดแล้ว
4 ทุ่มเด็กเด็กเข้านอนมึงโดนแน่
S2DS
สวยสวยสวย
โอ้
Berserker
สวยโดนสวย
เหี้ย อะไรเนี่ย
ปั๊บ
ตูม Berserker ไว้วอขาดอมตะลูกลุย
ใจเย็น
ปั๊บ
เอาเชี่ยเอาไอ้วอขาดกูมันล้มไว้มา
ใจเย็นน้อยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยรอดอยู่ว่ะตานี้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรไม้มึงเห็นเอมิลี่กูเปล่าเห็นเอมิลี่กูเปล่า
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเอมิลี่แล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยยิงยิงตัวเล่น
เฮีย damage เยอะจังวะ 28,000 เลยเหรอ
ยากหน่อยยากหน่อย
เฮ้ยแล้วอะไรเหลือเลือดแปดตายเลยอะไรอ่ะ
กูต่อ3 ดาวปะเกี่ยวไม่แน่ใจ
เกมบั๊กไอ้เหี้ย
เหลือเท่าไหร่นะ
อะไรเนี่ย เหลือเลือดแปดมันเหลือตัวเดียวตายเลยอะไรวะ
ตาย
กูงง
เป็นตัวอะไรตัว5 บาทเหรอ
โอ้
ตัว5 บาทก็ตายเลย
ตัวบาทเดียว3 ดาวเนี่ยเออเหลือเลือดแปดเลยนะเว้ย
เฮ้ย มันทำไมมันต้องขึ้นมาอย่างนี้ด้วย
มันเกี่ยวไอ้มันเกี่ยวที่เลเวลด้วยป่ะกูไม่แน่ใจไอ้เลเวลไอ้คนเล่นอะ
นึกอะไรดีวันนี้
เหลือเลือดแปดเลยนะเว้ยแก
กลับตัง1 บาท
มาแล้วมี2 ดาว
ไม่นะมันเหลือเลือด60เลยเหรอมันมีวอลคอร์ดด้วยอ่ะ มันสาดสวยอีกอ่ะ
ฝังไปแล้วหนึ่งศพ
ดูเมีย
ยัง
สักทีดิ
ไงลูเมียมาแล้วตุ๋ม มาแล้วมาแล้วมา
เฮ้ยเฮีย
เบฟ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 หน่อยเอ้ยหูยังรอดน่าจะรอดอยู่
แล้ว ไอ้มาร์คโดนตั้งปลอมกูตบไปแล้ว เอมิลี่แบกว่ะเฮียกูว่ากูชอบเอมิลี่แล้วโนหนึ่งอะไอ้กายไปไหนแล้วเนี่ยไอ้กายกลับมาดูก่อน
เฮ้ย
เนี่ยกูเล่น Berserk วอลขาดเนี่ยกูกำลังคิดอยู่ว่าวอลขาดกูต้องใส่เทมอะไรบ้าง
บอขาดใส่หนังสือไง
เนี่ยแต่หนังสือเปหน้ากูใส่เทพกว่าเยอะเลย
เอ้ยบอขาดดิ บอขาดกับบีดแมนไง
ไอ้เหี้ย
ที่กายใช้ตบมึงอ่ะ
ไม่ทันแล้วเปลี่ยนไม่ทันนี่เปลี่ยนตอนนี้ระเบิดแน่นอน ต้องผ่านกิจงานตอนนี้ไปก่อนมาแล้วมันหลับเอ้ยสุดยอดมันหลับคิวกอดกูได้ ยังไงโอ้ยังไงโอ้มันตุ้มตรามตรามตรูมมากเลยยังไง
กูควรจะได้ไปปะทะกิจงานไม่ใช่กับ Doyser
ชิบหายแล้วกิจงาน มาแล้ววอลขาดจนแบกวอลขาด
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เฮ้ยได้เอ้า ทำไมเฟสต้ากูตายง่ายงั้นน่ะ
นี่ วอลขาดตีกระจายกิจเป็นเบอร์เซอร์ เรียบร้อย
อะไรเนี่ยกูที่สองอีกแล้ว
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจกับการหยุดซับคอมเดอะบีของเขาด้วยนะฮะ ติ๊ง
ไหนวะ เป็นไงวะเพื่อนๆ
มันหายไปแล้วไอ้กายมันหายไปแล้ว
ไอ้กายมันหายแล้วไปปิดคลิปมา
ไม่ปิดคลิป
ปิดคลิปอะไร คลิปนี้ปิดเลยครับ
มึงขยี้มันดิ
ไอ้ยี่มันหาจริง6 Beast 4 Berserk Work ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ comp 6 Beast แล้วก็4 Berserker นะ comp นี้เนี่ยเป็น comp ที่ถือว่าโหดมากๆนะช่วง late game นะมันสามารถชนะ mage ได้ดีด้วยการที่เรามีเอมิลี่แล้วออกของกันเวทให้มันเยอะๆเนี่ย comp mage นี่คือสู้ไม่ได้เอมิลี่ตัวเดียวนี่คือเหมาได้ทั้งตี้นะครับคือโหดมากๆนะฮะส่วนวอลขาดเนี่ยมันสามารถแก้ทางทุกอย่างได้เนื่องจากมันอมตะนะถ้าเรามีของโจมตีโหดๆให้มันวอลขาดช่วง late game มันก็จะแบกได้ทุกตัวนะก็อย่างที่บอกไปเนาะ Beastmen ยิ่งเพื่อนเราตายเยอะ Beastmen เราตายไปเยอะไอตี้ Berserk ที่เราเหลืออยู่มันก็ยิ่งโหดขึ้นนะเปน่าก็เป็นตัวหนึ่งที่แบกได้ดีเนาะก็เป็น comp หนึ่งที่บอกเลยว่าโหดมากสำหรับ Beastmen เนาะช่วงนี้ดอยเห็นเริ่มมีคนมาเล่นเยอะขึ้นอาจจะหาตัวยากหน่อยสำหรับเปน่าเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะไม่มี comp อื่นที่สามารถเล่นคู่กับ Beastmen ได้เยอะเหมือนกันถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดอยด้วยจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะอยากให้แนะนำ comp ไหนก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เดี๋ยวดอยลองไปหาวิธีการเล่น comp ต่างๆให้นะครับวันนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ